พี่ป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอารมณ์เสียบ่นเปล่าปาดหน้าใครค่ะแล้วก็ชี้แจงว่าเยาวราชไปไหว้พระวันตรุษจีนแบบนี้ทุกปีไปนครสวรรค์ก็เพราะว่าสัญญากับเขาไว้ว่าจะลงไปดูเรื่องน้ำส่วนที่ราชบุรีก็ไปในภารกิจส่วนตัวค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลปิดห้องคุยกันห้านาทีสองปอหรือจะรวมทั้งสามปอเลยก็ได้ค่ะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารวมอยู่ด้วยแต่บทสรุปของทั้งสามคนในเวลานี้คืองดให้สัมภาษณ์งดพูดจากับใครทั้งสิ้นค่ะ ท่ามกลางกระแสที่บอกว่าปาดหน้าชิงคะแนนนิยมชิงตัวว่าที่ผู้สมัครสสไปแล้วสามจุดคือราชบุรีนครสวรรค์และล่าสุดที่เยาวราชและกำลังจะเป็นที่จับตามองว่าจะเกิดจุดที่สี่อีกหรือไม่ที่ชุมพรค่ะสามปอปิดห้องคุยกันแล้วคนที่อยู่ใกล้ที่สุดเมื่อวานนี้คือเลขาธิการสมช.พลเอกสุพจน์มาลานิยมรีบออกตัวไม่รู้คุยเรื่องอะไรกันบ้างแต่ทั้งก่อนและหลังประชุมครม.ประชุมสมช.นะคะเรียกว่าคุยกันโดยตลอดด้วยสถานการณ์นี้ค่ะนักข่าวเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ออกจากห้องมาจะต้องมีการแถลงผลประชุมด้วยตัวเองแน่ๆแล้วก็จะต้องตอบคำถามไปด้วยแต่บทสรุปคือยืนอยู่หน้าโพเดียมสี่วินาทีเมื่อวานนี้นักข่าวเรียกว่าทำการแสดงค่ะ
สวัสดีครับ การประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง ทุกอย่างเป็นไปตามเอกสารแถลงข่าวที่แล้ว
เรียกว่าสิ้นเสียงอ้าวของนักข่าวนักข่าวก็เมาส์กันทันทีค่ะว่านี่เพราะพลเอกประยุทธ์สวมบทนักการเมืองแล้วใช่ไหมเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วมีลูกล่อลูกชนถึงขนาดนี้แต่ก็เข้าใจได้ค่ะที่จะไม่พูดไม่จาในเวลานี้เพราะว่าหลังเป็นข่าวว่าไปปาดหน้ากันระหว่างพี่กับน้องที่วงประชุมสมชนี่แหละค่ะที่ได้เพิ่งเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็มีรายงานเขาว่าสามปอเขาปิดห้องคุยกันแล้วพลเอกประวิตรบ่นกับพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงศ์ว่านักข่าวเขียนข่าวกันไปเองไม่ได้เจตนาที่จะทำอย่างนั้นสอดรับกับก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรก็กล่าวย้ำไปแล้วค่ะว่าไปเยาวราชไปไหว้พระไม่เกี่ยวกับการเมืองค่ะ
เยาวราชมา
เดียว
ไปคนเดียวค่ะ
ไปคนเดียวไป
แต่เห็นประชาชนให้การตอบรับท่านดีมากเลย
ไป ก็ไปคนเดียวไป ไปไหว้พระเฉยๆไม่ไม่มีอะไรหรอกนะ
ไหว้พระขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ
โอ้จะไปขอพรแต่ขอเราแข็งแรง